สวัสดีเพื่อนๆ FC เอกนะฮะเอกก็จะมานำเสนอความรู้เล็กน้อยเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะฮะว่ารถบรรทุก สำหรับรถบรรทุกรับจ้างนะฮะบนท้องถนน ควรที่จะตรวจสอบดูว่าประกันเราขาดหรือยังนะฮะแต่เอกแนะนำเลยนะ ควรต่อทุกครั้งนะฮะที่เรา ต่อทะเบียนนะเพื่อความปลอดภัยนะ กับทรัพย์สินของเราและคนบนท้องถนนนะเพราะเรามีประกันในการรองรับ ความเสียหายที่เกิดขึ้นนะอย่างเคสนี้ถ้าไม่มีประกันก็ ไม่มีปัญญาซ่อมนะเพราะไหนจะต้องผ่อนรถนะไหนจะต้อง ส่งค่างวดต่างๆนานานะ ฉะนั้นเฮียแนะนำเลยรถเราเนี่ยบนวิ่งบนท้องถนนเนี่ยควรจะต่อประกันประเภทหนึ่งทุกครั้งนะ ทุกครั้งนะฮะเดี๋ยวพาชมเคสนี้เลยนะว่า ถ้าไม่มีประกันแล้วเนี่ย ก็ ยาวนะจอดยาวนะไม่มีทุนในการซ่อม เดี๋ยวเราพาชมนะไปดูกัน อย่างเคสนี้นะฮะก็เกิดอุบัติเหตุนะฮะ กับการชนท้ายเขานะฮะได้รับความเสียหายแต่ไม่มีผู้บาดเจ็บนะฮะ ก็ยับนะฮะ เนี่ยเสียหายเลยฮะดีว่ามีประกันประเภทหนึ่งนะฮะเฮียก็ดูแลให้นะ ก็ดำเนินการเปลี่ยนหัวเลยนะฮะ เปลี่ยนหัวให้ใหม่ได้ประกันได้หัวใหม่ไปเลยนะฮะ นี่คือผลของการที่เรามีประกันประเภทหนึ่งนะ ไว้ เพื่อความปลอดภัยบนท้องถนนนะฮะไม่ว่าจะเป็นของเราเองดูแลของเราเองและดูแล ผู้ประสบเหตุฝ่ายตรงข้ามนะอันนี้ก็เปลี่ยนหัวเรียบร้อยนะ ประกันอนุญาตให้เปลี่ยนหัวเรียบร้อยเลยนะ เนี่ยเคสอย่างเงี้ยฮะ ถ้า ผู้ประกอบการเจ้าของรถ ไม่มีประกันประเภทหนึ่งก็ จอดยาวนะแต่รับความเสียหายขนาดนี้ก็ ต้องบางเคสก็ต้องคืนซากนะฮะ ได้แค่ทุนประกันกลับไปนะฮะ ก็นี่ก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับเพื่อนๆนะที่ใช้รถบนท้องถนนเอกเน้นเลยนะฮะ ควรมีประกันประเภทหนึ่งไว้รองรับนะฮะ ทุกๆคันควรมีประกันประเภทหนึ่งนะฮะคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับ เพื่อนๆที่ใช้รถบนท้องถนนนะฮะ ดูตรวจสอบรถของท่านดูซิว่าประกันใกล้ขาดหรือยังนะ ถ้าใกล้ขาดแล้วก็ดำเนินการต่อประกันได้นะฮะอย่าให้ขาด เดี๋ยวก็ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ